เอาอีกแล้วสิครับ หาเงินด่วนเลยนะครับนะหาเงินด่วนเลยนะครับ ต้องหาเงินประกันตัวเพิ่มครับ เงินที่เตรียมมาหมื่นเดียวไม่พอ เอฟ ซี ครับ ไอ้กดเลยสิครับ เครียดเลยอีดำแซะไปช่วยหน่อยเร็วนะดำแซะไปช่วยหน่อยนะหมื่นเดียวไม่พอประกันตัวนะสองกระทงนะ เอฟ ซี ครับก็คือแบบคดีนี้โดนหลายมาตราจัดอะโดนหลายมาตราจัดแล้วก็มีพฤติกรรมหลบหนีอ่ะวันนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะวงเงินไม่พอไม่เป็นไรครับถ้างั้นที่ผมมาพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ ไอ้เหี้ยไงพี่ครับมามามาย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังทุกท่าน ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันนะพี่ครับนะ อืม เอฟ ซี ครับบรรลัยแล้ว เอฟ ซี ครับนะ <laughs> อีแซะมึงช่วยมันด้วย ต้องหาตัวต้องหาเงินประกันตัวเพิ่มไม่พอ เอฟ ซี ครับ ไม่พอนะครับ ไม่พอนะครับ ถูกคัดค้านการประกันตัวด้วย เอฟ ซี ครับ ไปด่าเขาว่าไงครับ ไอสารเลวอย่างนี้เนี่ยไปดูถูกนะ ไปดูถูกว่าเขาเลวนะครับเด้อซึ่งซึ่งมันไม่ใช่นะครับคำด่าเขาว่าไอ้แคะอยู่ฝั่งไหนก็หักหลังฝั่งนั้นนะครับนะ โอ้โหด่าเขาไอ้เลว ไอ้แคะชอบหลอกลวง เอฟ ซี โอ้โหมันแรงครับ เอฟ ซี ครับ ชอบบูลลี่ดูถูกคนไอ้แคะกระเทยหลักกิโลอย่างเงี้ยอีกระเทยหัวโปกอย่างเงี้ยนะขายของกดราคาอย่างเงี้ยโอ้โหขายของตัดหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละคำแต่ละคำนะครับประกันตัวหมื่นเดียวมันพอที่ไหนแล้วมันไม่พอ มึงจำคำพูดมึงได้ไหมเนี่ยมึงจำคำพูดได้ปะประกันตัวหมื่นเดียวมันไม่พอนะทุกท่านมึงไปว่าเขากระเทยหัวโปกกระเทยขายของตัดราคาไปกล่าวหาเขาว่าเขาหลอกลวง เอฟ ซี แล้วก็ไปกล่าวหาเขาว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ยหักหลังฝั่งนั้น แรง แรงมึงไปด่าเขาเสร็จแล้วมึงก็ไปเอาคลิปเสียงเขามาเปิดมันจะมันจะรอดไหมล่ะ มันจะรอดไหมล่ะฮะอีดำมึงดูลูกน้องมึงนี่ลูกน้องมึงแต่ละตัวเลยโง่โง่ในนิทานเรื่องนี้ครับ เอฟ ซี ครับนะมึงเอามึงเอาไอ้กดมาเป็นลูกน้องได้ยังไงมึงไม่ดูอ่ะมันโง่แค่ไหนอ่ะ ไปด่าเขาไอ้แคะนะครับ แต่ไปเอาคลิปเสียงเขาเปิดมันก็ยืนยันได้ว่าไอ้แคะคือกุมารโคง <laughs> จริงไหมโอ้กูไม่เคยเจอใครโง่ขนาดนี้มาก่อนเลย มันจะไปสู้ยังไงอะเข้าข้อเต็มๆเลยเนี่ย เงินประกันตัวมึงเตรียมมาหมื่นเดียวมันพอที่ไหนแล้ว โอ้โหหมิ่นประมาทในการโฆษณาอีก นะครับแล้วมึงมีพฤติกรรมหลบหนีอีกเขาไปคัดค้านการประกันตัวการที่ไปคัดค้านการประกันตัวเนี่ยมันมีผลทำให้เสียเงินค่าประกันตัวเพิ่มอาจจะได้ประกันตัวก็จริงแต่มีวงเงินในการประกันตัวเนี่ยอาจจะสูงขึ้นจาก หนึ่งหมื่น อาจเป็น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มันก็เป็นไปได้ทุกท่านเพราะว่ามีพฤติกรรมหลบหนีแล้วก็มีประวัติในการถูกจับ ถูกหมายจับจับทุกท่านเข้าใจไหมมีกว่านี้มันทำให้ถามว่าได้ประกันตัวไหมได้ประกันตัว เพราะว่าเป็นแค่คดีหมิ่นมันก็ได้ไม่ไม่ได้เป็นคดีที่จะไปทำร้ายใครไปฆ่าใคร แต่จะต้องเสียเงินประกันตัวเพิ่มจากหมื่นอาจจะเป็นสองหมื่นสามหมื่นเพราะฉะนั้นวันนี้มึงเตรียมไปหมื่นเดียวไม่พอ <laughs> มึงเตรียมไปหมื่นเดียวมันไม่พอมันจะไปพอที่ไหนละหมื่นเดียวมึงบ้ากะละมังกูถามหน่อย นะ หมื่นเดียวมันไม่พอ มึงต้องเตรียมไปหลายๆหมื่นไอ้เวรมึงนี่โอ้โหนะครับนะ แม่ครับ แม่แม่ช่วยกดด้วย กดไม่มีตังค์จ่ายเงินประกันตัว กดมีเวลาแค่คืนนี้กดจะไปหาเงินที่ไหน แม่แม่ถ้าไม่มีเงินนะก็ต้องถูกติดอะนะถูกติดหรือไม่ก็สาบานตนอะ เข้าใจปะ แม่แม่ อย่าทิ้งดำแจ๊นะ อย่าทิ้งดำอย่าทิ้งกดนะ ดำแซะมึงอย่าทิ้งมันดิมึงไปหามันหน่อยสิ โอ้มึงไปช่วยมันหน่อยมึงอย่าทิ้งมันสิมึงทิ้งมันไม่ได้ มันไม่มีใคร นะเพราะมันเป็น มันเป็นแมงดาที่ชอบเกาะชอบแบบนู่นนั่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มึงก็ต้อง ช่วยมันหน่อยดิเออโอนเงินเพิ่มให้มัน นะไอ้ผมแดงหายไปไหนล่ะ ฮะ แม่ผมแดงเขาเรียกผมผมต้องประกันตัวด้วยหลักทรัพย์สองหมื่น หมื่นเดียวมันไม่พอเพราะว่าฝ่ายโจทก์เขามาคัดค้านการประกันตัววันนี้ผมก็เลยไม่ได้ประกันตัวศาลให้ผมมาพรุ่งนี้ผมมีเวลาหาเงินแค่วันนี้ และพรุ่งนี้ผมไม่มีเงินประกันตัวผมต้องทำยังไงล่ะ ผมต้องมานั่งขอทานอยู่หน้าศาลไคฟงเหรอ หรือจะให้ผมกูแนะนำนะกูแนะนำ มึงไปนั่งขอทานอยู่ตรงตลาด มันจะมีตลาดสดอยู่แถวๆแถวๆนั้นน่ะแถวอีสานนั่นน่ะ มึงไปนั่งขอทานเลยนะไอ้กดมึงไปนั่งขอทานเอากะลาเนี่ยเพราะสันดานพวกมึงชอบขอทานกันมึงไปเลยนะ มึงไปเลยมึงไปนั่งขอทานเลยเพราะว่า พฤติกรรมพวกมึงมันชอบขอทานกันเพราะฉะนั้นมึงชอบขอทานกันก็ไปเลย ไปนั่งขอทาน นะอืม ไปนั่งขอเงินนะหมื่นเดียวมึงจะไปพออะไรแล้วมึงไปด่าเขาเยอะขนาดนั้น บ้าป่ะแล้วมึงมีประวัติหลบหนีด้วยนะครับ อืม มีประวัติหลบหนีด้วยไปว่าเขาไปหลอกลวง เอฟ ซี อยู่ไปอยู่ฝั่งไหนก็หักหลังฝั่งนั้นมันเป็นคำพูดที่แรงอย่าไปทำมึงพูดอะไรมึงฟังกูมั่งดิมึงไม่ฟังกูเนี่ยชีวิตมึงถึงบรรลัยทุกวันเนี้ยมึงไม่ฟังกูไง ถ้ามึงฟังกูชีวิตมึงไม่บรรลัยอย่างนี้หรอกเชื่อกูดิเพราะที่แค่นี้มึงก็โอ้โหไม่ไม่มีอนาคตแล้ว จริง ไม่มีอนาคตเลยดูผมดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอนาคตเลย นะครับ อืม ไม่มีอนาคตเลย เข้าใจปะเออ นะครับ แล้วถูกคัดค้านการประกันตัวอีกต่างหาก ตายแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับ ตายแล้วนะพี่ตายแล้วนะพี่นะ นะ เตรียมเงินไว้ยัง ขอทานยัง นะ <laughs> ท่านหมูคัดค้านบ้านมึงดิ นะ ท่านหมูคัดค้านบ้านมึงดิ หืม กูไปเป็นโจทก์ฟ้องมึงเหรอ ไอสัตว์ขึ้นหัวข้อมึงนี่ขึ้นหัวข้อผิดเลย <laughs> นะ ไอไอไลน์ทิ้งแล้วครับ ไอไลน์กลับบ้านแล้วทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว นะ ไอไลน์ทิ้งแล้ว นะ <laughs> หมื่นเดียวมันไม่พอ เข้าใจไหมเนี่ย ไอมิด นะ ไอกดมิด เออหมื่นเดียวมันไม่พอ มึงก็ต้องเตรียมไปอีกหมื่นหนึ่ง นะครับสิ แล้วต้องเตรียมเงินไปอีกหมื่นหนึ่งตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดขอทานครับ กูแนะนำนะ มึงไปนั่ง มึงไปนั่งไลฟ์สดขอทานนะ มึงไปนั่งไลฟ์สดขอทานอยู่ตรงตลาดสดน่ะ มันมีตลาดสดอยู่ตลาดหนึ่ง มึงไปนั่งขอทานที่นั่นเลย มึงเชื่อกูสิ เออ นั่นสิครับ มึงไปนั่งขอทานอยู่ที่นั่นเลย มึงเชื่อกูสิ เออ มึงได้เงินแน่ มึงได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอน จริงๆ มึงเชื่อกูดิ มึงได้เงินแน่ เป็นกอบเป็นกำ เป็น เป็นกอบเป็นกำแน่นอน มึงเชื่อกูเหอะ มึงไป มึงไปตามที่กูบอกอ่ะ มึงได้เงินแน่นะสิครับ ไปด่าเขาไว้เยอะครับเนี่ย สมแม่งเวรกรรม สมน้ำหน้ามึง ไอ้ชาเชื่อ <laughs> มีพฤติกรรมหลบหนีนะสิ เดี๋ยวเจอกูในไลฟ์ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สิครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์นะครับสิครับนะ เออ วันนี้มีกระเป๋านะครับ ไปเอามาอีกแล้วครับ คือเขาไปเอามา รายได้ทุกอย่างนะครับ เราจะ ไปเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ไปทำบุญกัน จะทำบุญกันให้สิครับนะ เออ นะครับ กระเป๋าเป็นกระเป๋าของเราเองนะครับพี่ครับเนาะ ทุกท่านเจอกันบ๊ายบายครับ